วันนี้ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม Plern Zone ครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Pokemon PVP กันนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ ตัว Mega Kyogre กันนะฮะตัวนี้เป็นตัวที่น่าเล่นมากๆนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องด้วยกันนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารต่างๆได้ผ่านแฟนเพจของ Pokemon PVP นะครับ ตอนนี้นะครับมีเซิร์ฟเวอร์ 31 นะฮะ เปิดมาเรียบร้อยนะฮะ เมื่อวันก่อนวัน 23 ที่ผ่านมาช่วง 18 นาฬิกาเนาะ ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะฮะ สมัครใหม่เนี่ยได้รับไปเลย 10,000 coin VP 5 นะครับผม แล้วก็ไปทำกิจกรรมในเพจของ Pokemon PVP นะครับ ได้ฟรีอีก 5,000 coin แล้วก็กดโค้ด นะครับ ก็ได้อีก 1,000 coin รวมเป็น 16,000 coin นะสำหรับ ID ใหม่ แล้วก็ได้รับเพชรประมาณ 500,000 บวกกับ S พัทอีก 6 ตัว ผมบอกกันเลยว่า ID ใหม่นะครับ ไม่แพ้ ID เก่าแน่นอนนะครับ ก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันได้ โอเคก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็รีวิวมาหลายตัวแล้วเนาะ แต่ว่าตัวนี้ผมยังไม่ได้รีวิวนะครับ ก็จะเป็นตัว Primal Kyogre หรือ Kyogre ร่างเมกาแหละ อันนี้จะเป็นร่างชุดแฟชั่นเนาะ อันนี้จะเป็นร่างธรรมดานะครับ นี่จะเป็นร่างแบบนี้นะครับ ไอผมพูดถึงร่างแฟชั่นเลยมันเท่ดีนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็น Pokemon ประเภทธาตุน้ำ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น DPS กึ่งแท้งนะฮะ จะมีความถึกพอสมควรแล้วก็เลือดเยอะนะครับผม ตัวนี้ครับค่าพลังเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ค่าพลังเนี่ย770นะฮะ แล้วก็ stat เนี่ยเข้าไปดูได้ ส่วนนิสัยนะครับ เวลาเราจับ Pokemon เทพมานะครับ แนะนำนะครับนิสัยเนี่ยให้ดูที่กรอบสีแดงนะครับ กรอบสีแดงเนี่ยมันก็จะเน้นไปทางด้านนิสัยเรียบร้อย เงียบขรึมใจสงบแล้วก็ยียวนนะฮะ stat หลักๆที่เขาจะได้เนี่ย ที่จะเป็นคูณ 10% เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพลังป้องกันสายเวทเห็นไหมครับมันถึกเวทมากแล้วก็มีพลังโจมตีเวทนิดหน่อย เพราะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเน้นไปทางด้าน DPS กึ่งแทงมากกว่านะครับ เรามาดูเรื่องความสัมพันธ์ Pokemon กัน ความสัมพันธ์ Pokemon เนี่ยจะมีอยู่ 4 กลุ่มนะฮะ แน่นอนครับ ไคโอกาก็ต้องอยู่กับกราดอนเนาะแต่ว่ามันมีพิชูเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งซึ่งพิชูเนี่ยมันเป็น Pokemon rank A rank A เนี่ยมันสามารถหาได้โคตรง่ายเลย สุ่มกาชาก็ได้แลกเศษก็ได้ เปิดกล่องกาชาสุ่มก็ได้ ซึ่งมันมีโอกาสได้แทบจะ 100% อยู่แล้วนะครับถ้าเราสะสมครบ 3 แถวเนี่ยก็จะได้พลังโจมตี 15% นะ แถว 2 นะครับจะมีไคโอกามี ทางฝั่งของซุยคุนนะฮะ แล้วก็มีมิสุโคโร่ครับ แล้วก็มีตัวเคโรมัสึนะครับ ถ้าได้ครบเนี่ยก็จะเพิ่ม HP 20% ซึ่งเยอะมากนะครับ แล้วก็แถว 3 เนี่ยจะมี ไคโอกานะครับมีเรคอซ่าแล้วก็มีกาเบียสนะฮะร่างเล็กนะครับก็จะได้โจมตีอีก 15% สุดท้ายนะครับก็จะเป็นไคโอกาเกราดอสแล้วก็มินิริวจะได้ลด damage เพิ่มขึ้น 75% เพราะนั้นเนี่ยสังเกตไหมครับว่าจะมีลด damage 1อันเพิ่มเลือด 1 อันแล้วก็พลังโจมตี 30% ทั้งหมดอันนี้ถ้าเกิดจับคู่จับอะไรได้นะครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องอาวุธของมันดีกว่า อาวุธของเขาเนี่ยนะครับ อันนี้ร่างวิวัฒนาการเนาะ อาวุธเนี่ยนะครับก็ถ้าเราไม่ได้มีอาวุธชมพูนะฮะเราใส่อาวุธส้มนะครับ อาวุธส้มเนี่ยอาวุธส้มที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นนี่ครับหัวใจแห่งมหาสมุทรก็อาวุธชิ้นนี้นะผมตีบวกไปแล้วนะฮะ200นะฮะก็คือเต็ม max แล้ว max level ของอาวุธแล้วแล้วก็ max ตีบวกเนี่ยยังไม่ max นะครับก็เดี๋ยวต้องไปหามาเพิ่ม อ่ะเรามาดูความสามารถของอาวุธชิ้นนี้กันก่อนเดี๋ยวผมจะพูด2ชิ้นเลยมันจะมีอาวุธชมพูด้วยถ้าเกิดว่าเรา เปิดกล่องไม่ได้หรืองบไม่พอเนี่ยอาวุธสีส้มเนี่ยมันก็หาไม่ยากอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสวมใส่นะครับอัตราความต้านทานการควบคุมจะเพิ่มขึ้น 42% เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะเวลาเราไปเจอพวก Pokemon ที่ใส่ CC ใส่เราอะครับ debuff ต่างๆเนี่ยเราสามารถกันได้ประมาณ 42% เลยแล้วก็เพิ่มพลังชีวิต เพิ่มขึ้นอีก 55.5% แล้วก็ลด damage นะครับ damage ความเสียหายลง 35% ขณะต่อสู้นะครับเมื่อเข้าสู่สนามใน turn แรกจะมอบพลังป้องกันทั้ง2ทาง 80% ผมบอกเลยว่า 80% นี่แม่งโคตรเยอะนะครับทั้ง2ทางในหมายถึงทั้งกายภาพและเวทนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราการรักษา 80% ให้กับผู้ถือครองก็คือตัวมันเองแหละ5 turn นะครับ แล้วมันก็จะมีความสามารถพิเศษนะครับก็คือเรียกม่านฝนนะฮะแล้วก็เพิ่มพลังนะครับป้องกันตัวเอง 20% นะครับผมแล้วก็จะมีความสามารถพิเศษอีกนะครับก็คือ เรียกอะไรเขาเรียกว่า อัตราการคุ้มครองมหาสมุทรนะฮะจะเพิ่มอัตรา critical 70% แล้วก็เพิ่มความต้านทานทุกสถานะผิดปกติอีก 30% อันนี้ถือว่าโหดมากเลยนะครับผมคือเงื่อนไขนะจะต้องเป็นตัว Primal Kyogre สวมใส่เท่านั้น โอเคไหมตรงนี้แล้วก็มีส่วนของการฟื้นฟูพลังชีวิตหลักๆไหมครับจะเห็นว่าอาวุธชิ้นเนี้ยมันจะเป็นพวก ลดนะครับเพิ่มอัตราการควบคุมแล้วกันแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตเพิ่มพลังป้องกันผมถึงบอกว่าตัวเนี้ยหลักๆคือมันจะเป็นแท้งมากกว่า DPS ด้วยซ้ำนะครับส่วนอาวุธสุดยอดของมันเนี่ยนะครับจะเป็นชิ้นนี้นี่หัวใจแห่งมหาสมุทร EVO ก็คืออาวุธชมพูเนาะ อาวุธชมพูเนี่ยความสามารถมันไม่ได้ต่างกันมากทุกคนจะเห็นไหมครับว่า จะมีพวกอัตราการควบคุมเพิ่มขึ้นพลังชีวิตลดความเสียหายจะคล้ายๆกันถูกไหมครับเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่มันแค่มี status พื้นฐานที่ดีกว่าในส่วนของอาวุธส้มเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นก็สามารถใส่อาวุธส้มได้นะครับตรงนี้ ในส่วนของ rune นะฮะหลักๆนะฮะ rune เนี่ย เราจะใส่เป็น rune ป้องกันทั้งหมดก็ได้นะครับ ก็หลักๆเลยผมก็จะใส่เป็น rune นี้นะครับ เป็น rune ป้องกันนะฮะ3ชิ้นนะครับ rune ป้องกัน 3 ชิ้นเนี่ย ก็จะเพิ่ม HP 16% นะฮะ แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็น rune อันนี้นะ rune เกราะป้องกันนะครับ อันนี้จะเป็น rune ป้องกัน อันนี้ก็จะให้ต้านทาน อีก 10% นะครับ แต่ว่าอีก 3 อันเนี่ยผมใส่โต้กลับไปนะครับ เป็นอัตราสะท้อน ผมจะเล่นเน้นสายแบบโต้กลับนะฮะ ก็เลยใส่สะท้อนไป 3 ชิ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเหนียวๆหน่อยนะครับ ก็ใส่เป็นคิงคองก็ได้นะเหล็กกล้าตัวนี้อีก 3 ชิ้นก็ได้นะครับผม แล้วก็อัปเกรดให้เต็ม max โอเคเนาะ ต่อมานะครับ ในส่วนของหัวใจเนี่ยอัดไปเลย 500 เต็มเต็ม max นะครับผม ชุดแฟชั่นถ้าใส่ได้ก็ใส่นะครับเพิ่ม stat ค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็ยัด 31 ทุกช่องนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็อยู่ที่เราอัปเกรดนะครับ ส่วนดาวเนี่ยนะครับ ก็ หลักๆเลยนะครับ ก็สัก 18 ดาว 18 ดาวก็เก่งแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครทำ 45 ดาวได้ก็มหาเทพนะฮะ ตรงนี้เนาะ ทักษะก็อ่ะเรามาดูทักษะ skill กันนิดนึง เริ่มที่ skill นี้นะครับ ก็เริ่มที่ skill แรกนะฮะ สร้างความเสียหายประเภทโจมตีเวทนะครับ 120% นะครับ ใส่เป้าหมายเดี่ยวนะครับ แล้วก็สะท้อนอีก 1 ครั้งเพิ่มค่า critical ต้านทานให้กับตัวเอง 20%แล้วก็ damage ที่ได้รับนะครับเบาลง 25% 2 turn ก็คือเราปล่อย skill โจมตีเสร็จปุ๊บ เราได้ต้านทาน cri แล้วก็ได้ damage เบาลงอีก 25% นะครับผม แล้วก็ลบล้าง debuff นะครับ และสถานะควบคุม 2 อย่าง ของ Pokemon ฝ่ายเดียวกันก็คือ เขาเรียกว่าลบล้าง debuff ได้นะครับให้กับทีมเรา 2 ตัว แล้วก็ skill ถัดไปนะฮะก็จะเป็น skill โจมตีเป้าหมายเดี่ยวเหมือนกัน แต่ความแรงจะเพิ่มขึ้นจาก 120 เป็น 180 นะครับ แล้วก็มอบนะฮะวงน้ำวนนะครับรอบตัวเองนะครับ และ Pokemon ธาตุน้ำฝ่ายเราสุ่มแบบ 1 ตัวนะครับ แบบสุ่ม 1 ตัวเนาะช่วยลดความเสียหายนะครับ สุดท้าย 30%เป็นเวลา 2 turn ขณะมีน้ำวนนะครับ หลังจากการที่กระทำนะครับ ของตัวเองจะฟื้นฟูเลือด 15% นะครับ ถือว่าดีมากเลยนะ ดูดิ ได้พวกเอฟเฟกต์เพิ่มเลือดเพิ่มอะไรเต็มไปหมดเลย ส่วนท่าไม้ตายของเขานะครับก็คือ ปล่อยคลื่นยักษ์นะครับ ใส่ศัตรูเป้าหมายเดี่ยวนะฮะ damage ค่อนข้างแรงนะครับ 330%แล้วก็เขาบอกว่าหากเป้าหมายเดี่ยวจะไม่สะท้อนความเสียหายจะแรงขึ้น 100%แล้วก็แต่ละครั้งลดความเร็ว 10%ศัตรูนะ แล้วก็เพิ่มความเปราะบางธาตุน้ำ 8%อะไรประมาณนี้ ถือว่าค่อนข้างแรง passive ของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวต้องอ่านดูก่อน โอ้โห เยอะมากๆนะครับ คือแบบขี้เกียจอ่านเลย อ่ะ ก็ไปดูกันหลักๆนะครับ ก็มี Primordial Sea นะครับ ก่อนเริ่ม turn ใหญ่แต่ละ turn จะสร้างเอฟเฟกต์ Chaos Speed สลับลำดับการกระทำของ Pokemon ฝ่ายศัตรูแบบสุ่ม 3 ตัวนะครับ แล้วก็ฝ่ายเราทั้งหมดจะได้รับความเร็วเพิ่มขึ้น 10% นะครับ Pokemon ธาตุน้ำจะได้เป็น 20% ได้ 2 เท่า เพราะนั้นเนี่ยไคโอกาถ้าเกิดไปยืนธาตุน้ำเนี่ยจะแจ่มมากนะฮะหากเพื่อนร่วมทีมนะครับเป็นธาตุน้ำจะได้รับความเสียหายถึงตาย จะสละ HP ของ Primal Kyogre 15% ก็คือทำให้เพื่อนไม่ตายแหละง่ายๆ ถือว่าโคตรดีแม่งโกงจริงท่านี้นะฮะ แล้วก็หากมี Pokemon ธาตุน้ำอยู่ในทีมแต่ 2 ตัวขึ้นไปนะฮะจะเรียกเลนเวลฟมาเลนเวลเนี่ยมันจะเป็น เอฟเฟกที่เพิ่มความต้านทานสถานะทั้งหมดของ Pokemon ธาตุน้ำฝ่ายของเราเพิ่มขึ้น 40% แล้วก็ลด damage ที่ไม่ใช่ critical ลง 20%และก็นะครับมีเอฟเฟกในส่วนของ Ripple เนี่ย จะเป็นในส่วนของ skill โจมตีที่สร้างความเสียหายกระเด็นใส่เป้าหมายไปตัวอื่นอีก 40% ก็คือปกติเราตีเป้าหมายเดี่ยวนะฮะเรามี skill นี้ติดสถานะเนี่ยมันก็ตีเป็นกลุ่มได้นะครับสะท้อนอะไรประมาณเนี้ยไปตัวข้างๆ ถือว่าเจ๋งนะ skill หลักๆก็นั่นแหละอย่างที่บอกก็คือมันจะเพิ่มในส่วนของพลังชีวิต เพิ่มของพวกพลังป้องกัน แต่มันก็จะมี CC ด้วยมี debuff ใส่เป้าหมายด้วยถือว่าค่อนข้างเก่งครบเครื่องรอบด้านนะฮะสำหรับไคโอกาแล้วแม่งเลือดเยอะด้วยนะครับ อันนี้ก็อัปเกรดไปตามปกตินะครับไม่มีอะไร ในส่วนของชิปนะครับผมจะใช้เป็น ชิป Tortoise Shell นะครับทั้งหมด 4 ชิ้นเลย เพิ่ม HP นะครับ 12%แล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งเนี่ยก็คือเมื่อได้รับความเสียหายจาก skill มีโอกาส 50%สะท้อนใส่ไปยังเป้าหมายด้วยนะครับ ส่วนอีก 2 ชิ้นที่เหลือเนี่ยเราจะใส่เป็น Snack Soul Snack Soul จะเพิ่มเลือด 12%นะหลักๆก็จะประมาณนี้ อันนี้คือความสามารถคร่าวๆนะฮะในส่วนของ Primal Kyogre นะครับที่ผมบอกก่อนเลยว่าแม่งโคตรน่าเล่นตัวนี้นะครับ ส่วน บทสัญญากับพวกบุกพลังเนี่ยอัปเกรดไปตามที่ของนี่แล้ว เพราะว่ามันจะมีของจำกัดนิดนึง เดี๋ยวเราไป ดูในส่วนของ skill ต่างๆ ของเจ้า Primal Kyogre กันนะครับ ไปดู skill เดี่ยวกันก่อนนะฮะ ไปครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู skill แรกก่อนไม่รู้กดทันป่ะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill ที่1นะครับ ไปแบบช้าๆ ตีมาเหอะยังไงก็ไม่ตายอึดเหลือเกิน เนี่ยสร้างม่านน้ำนะครับ skill แรกเลย skill ทั่วไป ตีธรรมดาก็ประมาณ 13 ล้านนะฮะไม่ได้เยอะนะ พลังน้อยตัวนี้พลังแค่ไม่กี่ล้านเอง เมื่อกี้มันตีประมาณธาตุน้ำด้วยกันด้วยขอดูท่าไม่ตายหน่อยแล้วกัน เห็นเขาบอกว่าแรง แต่มันต้องมี buff ด้วยโอ้โห skill สวยนะฮะ อันนี้ skill เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ skin ด้วยนะ ถ้ามันเป็นร่างสีตัวสีฟ้าน้ำเงินเนี่ยมันจะไม่ใช่ skill แบบนี้นะครับ อันนี้มันเป็น skin สีเขียวสวยมากท่าแม่งโคตรเท่เลย เกมนี้นะจุดเด่นคือแอนิเมชันท่าไม้ตายครับ พลังโจมตีนะครับสตาร์ทอยู่ที่ 9 ล้าน มี damage เพิ่มเติมไหมไม่มีนะครับ โอ้เป็น damage กลุ่มด้วยนะฮะดู skill 2บ้าง skill 2พุ่งลงมาโอ้โห ประมาณ 45 ล้านนะครับ แรงอยู่นะ ศัตรูเลเวล550อ่ะ เอ้ย gain protection มาแล้วครับ เดี๋ยวเร่งความเร็วหน่อยมันช้าเกินไปมาแล้วครับ ดูท่าไม้ตายอีกครั้งเลยดูแถวหลังโอ้ตีแถวหลังก็ได้นะครับ มันตีกลุ่มไม่ใช่เหรอแต่ว่าใน skill เมื่อกี้มันบอกตีเดี่ยวเนาะแต่เวลาออก skill จริงมันตีกลุ่มนะครับโอ้ถือว่าโคตรเจ๋งเลยถ้าเป็นแบบเนี้ย มี damage 2ครั้งนะครับถือว่าดีอันนี้โดนแล้ว โดนเอฟเฟกต์แล้วเรียบร้อยเอาละครับสังหาร skill นี้เลยสุดยอดหมาครับ โดน เดี๋ยวผมจะพาไปดูการจัดทีมกันคร่าวๆนะครับ เรียบร้อย ไอ้ตัวนั้นไม่น่ารอด ก็หลักๆก็ความสามารถของเขานั่นแหละนะครับก็จะเป็นกึ่งๆสายแทงซะมากกว่า แนวทางการจัดทีมนะครับของ ไคโอก้านะ คือหลักๆเนี่ยถ้าเราจัดทีมเล่นเนาะก็จะมีไคโอก้านะครับเดี๋ยวผมจะเป็นโปเกมอนน้ำนะถ้าเราจัดเป็นโปเกมอนน้ำเนาะถามว่าเล่นกับใครได้บ้างเนาะเดี๋ยวผมจะจัดคร่าวๆให้ดูนะครับ ถ้าเป็นโปเกมอนน้ำเนี่ยก็แน่นอนมันก็จะมีตัวใหม่ที่เราได้มาเนาะโอ้ไคโอก้าเพียบเลย แล้วก็จะมีมานาฟี่ตัวนี้ต้องมีแน่นอนเพราะเป็น sup นะฮะเป็น sup ตัวนี้อยู่แล้ว นะครับ แล้วก็จะมีตัวพาวกีธรรมดาหลักๆก็จะประมาณนี้ เวลาเราเล่นเราก็เล่นแค่4ตัวนะครับ เราจะเล่นแค่4ตัวนะฮะ แล้วก็มันจะเป็น combo กับ2เพราะว่าเงื่อนไขเนี่ยเวลาจัดทีมก็จะมี ต่างประเภท4ตัวแล้วก็ประเภทเดียวกันเนี้ยมันจะได้พลังโจมตี 15% แล้วก็เลือด 20% นะครับในส่วนของพวกทีมผสมเนี่ยเล่นได้หมดนะครับจริงๆอ่ะทีมผสมที่ผมเล่นก็จะเล่นประมาณเนี่ยผมก็จะมายืนกันแบบนี้อันนี้คือทีมที่ผมเล่นเป็นปกติเลยนะ ผมก็จะใช้ตัวนี้ยืนนะครับหลักๆนะ ก็จะมี3สหาย ยืนกันแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนี่คือทีมที่ผมจัดหลักๆประมาณนี้อันนี้คือทีมที่ผมใช้ประมาณพลัง106ล้านนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Primal นะฮะ Kyogre หรือ Kyogre Mega นะถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ ฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe กับช่อง Plern Zone ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้า See you again สวัสดีครับอยากจะให้รีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาขอกันได้นะครับ